อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ
อ๋อครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับอยู่กับผมนะครับภูนนะครับวันนี้นะเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับกับ ปีใหม่นะครับก็ปี 2022 นะครับมีตัวละครประเดิมตัวแรกนะครับประจำปีของเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับก็เป็นตัวละครเจ้า Atomic Samurai นั่นเองนะครับผม ตัว Atomic Samurai นะครับผมไป review skill กันเลยดีกว่านะครับมาเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Atomic Samurai นี้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่บอกได้ว่า โหดระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเอามาแก้ทางนะครับเจ้าเกเรกอนซุปนะครับที่มี skill ป้องกันตายนะครับเป็นเกราะแบบใหม่นะครับผมเป็นเกราะไม่ย่อท้อนั่นเองนะครับเป็นเกราะป้องกันการตายนะครับผมเรามาดูรีวิว skill ของเจ้า Atomic Samurai กันดีกว่านะครับผมขออนุญาตปิด เปิดเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับแล้วก็ slow นิดนึงนะครับผมปิด auto ก่อนนะครับเรามา ดู skill กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเจ้าการโจมตีปกตินะครับก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับด้วย damage 120% นะครับผม แล้วก็ skill ultimate นะครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับใน แนวลึกนะครับทั้งหมด5ครั้งนะครับด้วยพลังโจมตี 650% นะครับถือว่าแรงมากครับแต่ว่าเป็น damage การโจมตีแบบธรรมดานะครับก็คือ จะติดเกราะด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นจุดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่จุดเด่นอยู่ตรงนี้ครับผมเมื่อมีการโจมตีนะครับผ่านการโจมตีแบบ ติดเกราะนะครับติดเกราะเป็นแบบเกราะไม่ย่อท้อนะครับไม่ เกราะแบบใหม่นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการ-2นะครับความสามารถของเกราะที่ป้องกันตายนะครับของกิวกันซุปเนี่ยจะโดนลบไป2นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวแก้ทางนะครับสำหรับ meta นี้เลยนะครับที่อัพมาติดๆกันนะครับคนไหนในอนาคตนะที่เล่นก็ต้องแบบอยากติด top นะก็ต้อง ซื้อนะครับผมเรามาดูการโจมตีแบบปกตินะครับก่อนนะครับ turn แรก นี่ครับนี่ครับ นะครับแล้วก็ เมื่อมันโจมตีแล้วนะครับก็จะมีการลดค่า Max HP ด้วยนะครับตรงนี้เป็นความสามารถของPassive นะครับเดี๋ยวจะไปพูดอีกทีนะครับผมใน Passive นะครับเราถึง turn ของเจ้า Atomic ก่อนนะ
トム・ポー。受けてみろ、絶技。
โอเคครับ เรามาดู passive ของเจ้าอะตอมิกกันเลยดีกว่าครับแล้ว passive ของเจ้าอะตอมิกนะครับ ก็เมื่อทำการโจมตีนะครับผม หาแล้วครับสำหรับ passive ของเจ้าอะตอมิกนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันนะครับ damage ต่างๆนะครับ ที่ไม่ใช่ critical นะครับ ก็จะเป็นป้องกันนะครับ 60% นะครับ แล้วก็จะมีคล้ายๆของเจ้าปู่บอมนะครับ ที่ถ้าสมมติว่ามีไม่ยืดหยุ่นอยู่ด้วยเนี่ย มันก็จะ นับแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังการเคลื่อนไหวนะครับอะตอมิกเนี่ยจะมีการฟื้นฟูเลือดของตัวเองนะครับ 10% นะครับผม นี่ครับเราไปดู ulti นะครับผม ถ้าเรา ulti ไปปุ๊บ นี่ครับผม ชึบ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  ชึบ นะครับผม แล้วก็ซ้ำครับผม นี่ครับ นี่ครับ จะซ้ำ2ครั้งด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นครั้งที่มันใช้ ulti ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อติด ไม่ย่อท้อนะครับ หรือไม่ดับอะไรเงี้ย มันก็จะกด auto ulti ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถ review skill ได้ครับ ตรงนี้เป็น review ของ passive นะครับผม passive ปลุกตื่นนะครับ passive ใหม่ตัวนี้ ของเจ้าอะตอมิกนะครับ ตัวนี้นะครับที่บอกว่าจะเป็นการลดเลือดนะครับ ตัวนี้มันลดยังไงครับผมก็คือเมื่อโจมตีนะครับ มันจะทำการลดนะครับ Max HP นะครับที่เป็นหลอดเทาๆเมื่อกี้นะครับ อารมณ์จะเหมือนของเกียโรนะครับ หรือว่าหน้ากากหวานที่เข้าไปตบแล้วก็ลด Max HP นะครับ ก็ลดเนี่ยเท่ากับ 600% นะครับของ damage ของอะตอมิกนะครับ แต่ถ้ากรณีมันเยอะมากเนี่ย มันจะลดสูงสุดได้ 50% นะครับของเป้าหมายนะครับผม ก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ บอกว่าถ้าสมมติว่าเรา ulti ไปเมื่อกี้มันติดไม่ดับนะครับ แบบไม่ดับอีกแบบหนึ่งนะเป็นไม่ดับของเจ้าตัวซอมบี้แมนนะครับ ตัว passive ตัวนี้จะทำงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นการไล่โจมตีแบบ ulti อีกหนึ่งครั้งนะครับ กรณีที่ตัวละครนั้นนะติดตัวใดตัวหนึ่งที่เราอยู่ในแถวที่โจมตีไปครับ ติดไม่ย่อท้อไม่ดับนะครับ แล้วก็ไม่ดับแบบใหม่นะครับผมของเนี่ยทั้ง3แบบเลย มันจะทำการไล่ ulti 1ครั้งนะครับ ด้วย damage 80% นะครับผมประมาณนี้ครับผมแล้วก็ กรณีของไอ้เจ้าตัว ulti นะครับที่บอกไปเมื่อกี้คือเป็นการลบนะครับจากลบค่า ไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่ดับนะครับแบบใหม่เนาะเป็น-2นะครับ-2ค่าอย่างเช่นสมมติว่าอย่างหมาเฝ้าบ้านนะครับมันไม่ย่อท้อ2ใช่ไหมหรือว่าซอมบี้เนี่ยมันไม่ดับ4ครั้งใช่ไหมมันก็จะถูกลบไป2นะประมาณนี้นะครับแต่การที่มัน trigger คือ trigger ก็คือการที่มันใช้ skill ซ้ำอีกรอบเนี่ยครับมาจาก passive ปลุกตื่นตัวนี้นะครับผมที่ทำให้มันใช้ได้2ครั้งนะครับก็คือ ulti ครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้อีกครั้งหนึ่งกรณีที่ติด สถานะไม่ตายนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมคาดว่าถ้าสมมุติว่าอัปเกรด skill ไปเนี่ยมันจะอาจจะเพิ่มเป็น2ครั้งก็ได้นะครับผมนะก็คือมัน ulti ได้2ครั้งนั่นเองนะครับ ถ้ากรณีมัน ulti ใช่ไหมแล้วตัวแถวนั้นตายทั้งหมดนะครับผมมันก็จะไป ulti อีกแถวหนึ่งโอเคเดี๋ยวลองไปโชว์ให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับผม ต้องมีบางตาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นตัวอ่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับผมเจ้าอะตอมิกจะได้ ฟันไหลลื่นนะครับผม มา ให้อะตอมิกเป็นฮีโร่โชว์ตัวเดียวเลยครับงานนี้ มาอะตอมิกฟันนะครับผม ชึบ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 นะครับผม ตายก็นับนะครับตายก็นับนะครับ ฆ่าศัตรูได้นะครับผมปึ๊บนะครับสูงสุดได้2ครั้งนะครับผมประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นของ passive ปลุกตื่นนะครับ passive ปลุกตื่น นี่ครับผมจะได้2ครั้งนะครับผม ก็ถือว่าเป็น damage เรียกได้ว่าเป็น damage ของการโจมตี4ตัวละครนะครับผม ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับผม นี่ครับมีการป้องกัน นะครับ ป้องกัน 60% นะครับผม damage อิมิจิคิ60ครับป้องกัน60อ้าวเยอะตายครับไม่รอดโอเคโอเคต้องมีเดี๋ยวเอาอาชูรา สักตัวหนึ่ง มา น่าจะรอดแล้วน่าจะรอดแล้ว มาครับคอมิก เรียบร้อยเด็กไปปั๊บปั๊บฟัน2รอบ นี่ครับจะลด Max HP นะของเป้าหมายหลักนะครับเป้าหมายหลักเพราะงั้นเนี่ยเห็นไหมครับเจ้าสวินขับเคลื่อนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้ลดด้วยนะ ต้องเป็นเป้าหมายหลักนะครับ มีดวงช่วย สวินปาดปาด จึ๊บ แทบไม่ลด ครับตัวนี้ก็บอกตรงนะครับเอาไว้มาแก้ทางเจ้าด้วงนะครับกรณีที่ด้วงอาชูราคาบุโตะเนี่ยมี เกราะเยอะๆนะครับผมก็สามารถลดด้วยนะครับลดเลือดแล้วก็ลด damage ของอาชูล่าด้วยเพราะว่าอาชูล่าเนี่ยใช้เลือดนะครับในการทำ damage นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวละครอะตอมิกซามูไรนะครับ SSR Plus นะครับตัวใหม่นะก็เพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะมาแก้ทางได้จริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ